สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะเรียนหลักภาษา เรื่อง คำพ้องเสียงนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้ความหมายของคำพ้องเสียงกันก่อนนะครับ คำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และมีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ มาดูคำพ้องเสียงกันเลยครับ ต่อไปเราดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะครับ คำแรกนะครับ คำว่ากด คำที่สองก็คำว่ากด ถ้าเราอ่านแล้วเสียงมันจะเหมือนกัน แต่ความหมายจะแตกต่างกันนะครับคำว่ากด ที่มีดอจะดาอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นคำที่ ใช้กับคำว่ากฎหมาย นะครับ กฎจราจร อะไรแบบนี้ ส่วนกฎที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนี้ใช้กับคำว่า กดลงไปหรือว่าคำว่าปลากดนะครับปลากดก็คือปลาที่อยู่ในน้ำเรียกว่าปลากด นี่คือลักษณะ ของคำพ้องเสียงนะครับ คู่ที่สองนะครับคำว่าขั้วนะครับกับคำว่าขั้ว นี่คำว่าขั้วนี้ก็ต้องใช้กับคำว่าขั้วโลกนะครับขั้วโลก ส่วนขั้วนี้ก็ใช้กับว่า แกงคั่วอะไรแบบนี้นะครับอ่านเสียงเหมือนกันครับแต่เขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันเอาดูคู่ต่อไปคำว่าทุกข์ แล้วก็คำว่าทุกข์ ทุกข์ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนี่ก็คือบรรทุก นะครับ ส่วนทุกข์ที่มีขอไข่การันอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็คือความทุกข์แสดงถึงความทุกข์ใจนะครับเห็นไหมครับอ่านเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกัน ต่อไปคู่ที่4นะครับคำว่าพาน และคำว่าพาน พานนอหนูสะกดกับพานลอลิงสะกดอ่านเหมือนกันนะครับแต่เขียนไม่เหมือนกันพานที่นอหนูสะกดนี่ก็คือใช้กับคำว่าสะพานนะครับ ส่วนพานที่ลอลิงสะกดเนี่ย ก็ใช้กับ คนที่พูดก้าวร้าว หรือหาเรื่องคนอื่นไปวันๆ เรียกว่าคนพาลอะไรแบบนี้ครับ ต่อไปมาดูคำพ้องเสียงตัวอย่างต่อไปนะครับ คำว่ายนต์ต่อเต่าการันนะครับเช่นรถยนต์นะยนต์ที่ลอลิงสะกด นะครับเช่นยนต์โฉมอะไรแบบนี้ครับ ต่อไปดูคำว่าลาภนะครับ มันจะมีลาบบอใบไม้สะกดกับลาบพอสำเภาสะกดนะครับลาบบอใบไม้สะกดก็แปลว่าลาบ ที่เป็นอาหารนะครับอาหารอีสานนะครับเรียกว่าลาภส่วนลาภที่พอสำเภาสะกด ก็จะแปลว่าโชคลาภการได้โชคลาภอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปคำว่าสมุดที่มีดอเด็ก เป็นตัวสะกดกับสมุดที่มีตรอนะครับสมุดแรกก็คือสมุดบันทึกที่เรารู้จักกันดีที่ใช้บันทึกในวิชาภาษาไทย ส่วนสมุดนี้ก็คือ แม่น้ำที่มีความกว้างนะครับเขาเรียกว่ามหาสมุทรนะครับ ทีนี้มาดูที่ยากกว่า เพราะมันจะ อ่านเหมือนกันถึง3คำด้วยกัน เช่นคำว่าเต้านะครับ เท่าแล้วก็เท่า เท่านี้ก็แปลว่าผู้เฒ่า คนเฒ่าคนแก่ นะครับ ส่วนเท่าที่เป็นตอทหารนี้ก็เช่นเท่ากับ หรือว่าเปรียบเทียบว่า คนเท่าหมูอะไรแบบนี้ ส่วนเท่านี้ก็ตอถุงนี้ก็ เปรียบเทียบว่าคนรวยนะครับก็เรียกว่าเฒ่าแก่อะไรแบบนี้ครับนักเรียนครับ อ่านเหมือนกัน เสียงเหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกันนี่คือลักษณะคำพ้องเสียงนะครับ ต่อไปมาดูที่เราเจอกันบ่อยอีกคำหนึ่งคือคำว่าพัน พันนี้ใช้กับผิวพรรณเช่น ผู้หญิงคนนี้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนพันธุ์ที่มีตอธงสรุการันแบบนี้ใช้กับพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับเช่น พันธุ์โคเนื้อ พันธุ์นี้ เป็นพันธุ์โคเนื้อพันธุ์ดีอะไรแบบนี้ครับ ส่วนพันธุ์แบบนี้ ก็ใช้กับการที่เราเอา ด้ายมาพันรอบๆอะไรแบบนี้เอาผ้ามาพันอะไรแบบนี้ครับนักเรียนครับ ต่อไปคำว่ารถนะครับรถที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดสอเสือตัวสะกดถอถุงเป็นตัวสะกด รถดอเด็กเป็นตัวสะกดก็มักจะใช้คำว่ารดน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้อะไรแบบนี้ รถที่มีสอเสือเป็นตัวสะกดก็มักจะใช้กับคำว่ารสชาติ หรือว่ารสนิยมอะไรแบบนี้ครับส่วนรถที่มีต่อถุงเป็นตัวสะกดก็เช่นรถยนต์รถเก๋งรถบรรทุก นะครับ รถจักรยานยนต์นี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ต่อไปมาดูประโยคนะครับ ประโยคนี้จะมีคำพ้องเสียงคือคำว่าพุธพุธพุธ แต่พอแต่งเป็นประโยคเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประโยคว่าจะมีความหมายอย่างไรแต่ละพุธ เช่น ว่าวันพุธหน้า จะร้อยพวงมาลัยดอกพุธ ไปกราบพระพุทธรูปที่วัดใกล้บ้านเห็นไหมครับเมื่ออยู่ในคนละประโยคความหมายของ คำว่าพุธ จะ มีความหมายแตกต่างกัน วันพุธหน้าก็คือกล่าวถึงวันพุธ ร้อยพวงมาลัยดอกพุธก็หมายถึง ดอกไม้ก็คือดอกพุธ ไปกราบพระพุทธรูป พุธก็คือพระพุทธรูป นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคคำพ้องเสียงนะครับ ต่อไปคำว่าสุขสุขสุขนะครับ เมื่อวันศุกร์ พ่อพาลูกๆไปเก็บมะม่วงสุกในสวนอย่างมีความสุข วันศุกร์ก็หมายถึงวันศุกร์ ส่วนมะม่วงสุกก็ ใช้กับ แสดงถึงผลไม้ที่กำลังสุกงอมมะม่วงสุกส่วนสุขขอไข่นี้ ก็คือการมีความสุขนั่นเองนะครับ อีกประโยคหนึ่งคำว่าค่าค่าแล้วก็ค่านะครับชาวบ้านเห็นคุณค่านี่ครับคุณค่าใช้กับคุณค่าของเวลาในระหว่างที่รอลุงผู้ใหญ่ ก็นั่งอ่านหนังสือฆ่าเวลา เนี่ยฆ่าเวลา จะใช้คำว่าฆ่าสัตว์อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับฆ่าเวลาก็คือทำให้มันหมดไปนะครับ เรื่องค่าของแผ่นดินนะค่าของแผ่นดินเนี่ย อ่านเหมือนกัน เสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกันนี่ครับลักษณะคำพ้องเสียงครับ สำหรับกิจกรรมหลังเรียนวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนำคำพ้องเสียง ที่ครูสอนมาแล้วนะครับ มาแต่งประโยคคนละ5ประโยคให้ถูกต้องนะครับและนี่คือตัวอย่างการเขียนนะครับ เมื่อวันศุกร์ พ่อพาลูกๆไปเก็บมะม่วงสุก ในสวนอย่างมีความสุขนะครับ คำพ้องเสียงประโยคนี้ก็คือคำว่าสุข สุข สุข นะครับแล้วนำมาแต่งประโยคเหมือนตัวอย่าง อย่าลืมขอบคุณครูทุกคนนะครับ สวัสดีครับ